ความสูญเสีย อาจทำให้เราบาดเจ็บ แต่ความสูญเสีย ก็ทำให้เราได้เติบโต วันหนึ่ง การเดินทางอาจสิ้นสุดลง วันหนึ่ง การจากลาอาจมาถึง เมื่อการจากลามาถึง อาจทำให้ชีวิตเราเป๋ไปเลยได้เหมือนกัน มันคงเป็น รสชาติของวัยนี้แล้วสินะ รสชาติอันขมขื่นของการเติบโต การเป็นผู้ใหญ่และการจากลา ราวกับระเบิดเวลาที่ระเบิดติดต่อกันหลายลูก ครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างไม่ทันตั้งตัว ความสูญเสียเป็นเรื่องที่ต้องเกิดขึ้น อย่างเลี่ยงไม่ได้ และทำใจได้ยาก แต่เราต่างก็พยายามทำใจยอมรับ พยายามทำความเข้าใจกับตัวเอง จริงๆ หนักกว่าการสูญเสียคนอื่นไป คือการสูญเสียตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว จนอาจทำให้ เราหวาดกลัวความรักและความผูกพัน คงเพราะ กลัวระเบิดเวลา ของการจากลาในสักวัน